เฮ้ยลพบุรีมีงี้ด้วย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้านคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกะเพรานะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ติดถนนเลยครับทุกคน ตอนนี้เขาก็กำลังปลูกดอกต้นคอสมอสนะครับ แต่ว่าเป็นคอสมอสสีเขียวครับทุกคน สวยมากเลยครับ ร้านอยู่ติดกับถนนนะครับผม เป็นร้านกะเพรานะครับ ชื่อร้านกะเพรามาทางเส้นอ่างซับเหล็กจังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้ดอกคอสมอสกำลังเริ่มจะออกดอกครับ เป็นคอสมอสสีเหลืองครับ แล้วก็มีสะพานเดินเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน background นะครับก็จะเป็นเขาจีนแลนะครับทุกคน เขาจีนแลก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ธรรมชาติสุดๆเลยครับ ถ้ามาตอนเช้าอ่ะคือหมอกลงอ่ะ feel เขาใหญ่ feel แบบสุดยอดอ่ะ พักผ่อน relax ได้ตามสบายเลยครับ แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ ก็รสชาติดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ เอื้อมถึงครับเนี่ย สุดยอดมากเลย เดี๋ยวถ้ามันออกดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาอีกรอบนึงนะครับ เป็นดอกคอสมอส เป็นทุ่งคอสมอสนะครับ กว้างมากๆเลยครับ สวยอ่ะ สวยสุด สวยสุด เดี๋ยวให้ดูเป็นแบบ พาโนรามานะครับแบบจะวนให้ดูครับ สวยมาก สวยมาก มีสะพานเดินครับทุกคน เขียวแบบเขียวขจีนะครับทุกคน เขียวมากอ่ะ สวยครับ สดชื่นธรรมชาติสุดๆนะครับ ผม feel เขาใหญ่มากๆเลยครับทุกคน ลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมติว่า ดอกอ่ะมันบานแบบเหลืองหมดอ่ะทั้งทุ่งอ่ะจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าดอกเนี่ยน่าจะบานประมาณช่วงกลางเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้าเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบนึงครับทุกคน สวยมากอ่ะ feel แบบสุดยอด สวยจริง สวยจริง ร้านกะเพรานะครับผม เป็นร้าน coffee เป็นร้านอาหารนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีมาเส้นอ่างซับเหล็กนะครับผม อยู่ติดถนนหาง่ายมากครับ ปักหมุดมาเลยครับทุกคน สวยจริงอ่ะ สวยจริงอะครับทุกคน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ติดตามเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับ ไปแล้วครับ ร้านกะเพราคอฟฟี่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ